ส่งนะค้อนตอกไอ้นี่ออก
บีนออกรถมาป้ายแดงอะ ไปผมว่าเขย่ารถผมมาแอบดูหน้าต่างผมก็เลยเดินอ้อมฝั่งนู้นไปเรียกบี พอได้ยินผมเสียงเรียกบีปุ๊บกระโดดข้ามไปฝั่งนู้นเลย
อยู่ไม่ไกล โอ้มันงัดห้องนู้นน่ะ เจอคนเมื่อกี้ก็เห็นแต่ไม่เห็นหน้ามันแต่เสื้อ ช่วงเวลาที่เขาบอกประมาณตี 2
ประมาณตี 2
ประมาณตี 2แต่ตรงนี้ที่
อยู่ข้างบนหลังคาเนี่ย ของมันเนี่ยมันทิ้งไว้
เมื่อกี้คุยกันแล้ว
แล้วลงมาข้างล่าง
ข้างล่างครับ
ข้างล่าง
มันมากี่คนรู้ไหมครับ
พี่ไม่รู้หรอก
อ๋อกี่โมงประมาณกี่โมง ประมาณ
ตี 1ตี 2มั้ง
อ๋อได้อะไรไปบ้างครับพี่
ได้เงินสด เงินสดจะเอาไว้อยู่ในลิ้นชักลืมไม่ได้เอาเก็บ
ไอ้โอ๊ตเมื่อเช้ามันอยู่ลง
อันนี้จับไปแล้ว
สองกว่า พี่ดู กล้องเลยแถวซอยอะไร ซอย
อ๋อไอ้จับมันก็ถอดนี่
ใช่ เอามาด้วยอ่ะ
เอามาด้วยครับ
แต่หมกที่ร้านขายด้วยไง
มันยังใหม่อยู่ มันยังใหม่อยู่
ตรงนั้นไม่ได้ยุ่งเหล็กดัดไอ้นี่
มันจะมาฝั่งนู้น
นี่ไงเครื่องมือยุงวางอยู่
ครั้งก่อนก็โดนสายไฟ ครั้งแรกเลยโดนเรื่องแล้วก็โรยเชือก ใส่เชือกโรยลงมาโดนไปประมาณนั้นเป็นเงินก็ประมาณ 50,000 ได้
ครับ
โดนพวกสายไฟม้วน
ครั้งนี้หนักสุดใช่ไหมพี่
ครั้งนี้หนักสุด
ครับ
สัญญาการขโมยติดกล้องแต่ครั้งนี้เราสับเพ่าสัญญาการขโมยเราไม่ได้เปิด
4 ครั้งนี่โดนเกือบถึง
ใน200,000ได้